แบบนี้แล้วเปสเรียบร้อยไหมยังไงดีพยายามจะซ้ำก่อนครับ แล้วจะได้ไหมต้องขอคิวนี้ไหม i7K ครับต้องขอคิวนี้ให้ได้ครับคานจะรอดอยู่แล้วครับแล้วยิงกดให้เพื่อนไว้อุ้ยถือว่าเรดเอาเวไปน็อกจาระเบลเรียบร้อยระเบิดสวยงามมากๆเหลือทางด้านของชาร์โดคนเดียวครับแล้วเลือดเหลือน้อยมากเรียบร้อยกลายเป็นว่าทางด้านของ i7K ครับพลิกมาชนะเซนได้ครับ เรียบร้อยครับไอรอนครับน็อกลงไป โอ้แต่ว่าพยายามที่จะออกมาเอาคิวครับ แล้วชลานวิทย์ครับกลายเป็นคิวของรอย่อครับแล้วเรียบร้อยครับบอดี้กิฟต์ครับ น็อกลงไปแล้วตรงนี้เอาลงมาเป็นคิวครับ นี่ฮะคอนเทนต์จริงๆครับอย่าหลุดครับเรียบร้อยครับเป็น KN ที่หลุดครับรอย่อเกมมิ่งได้แชมป์ในเกมนี้ไปครับและนี่ครับเป็นม็อบครับมาเจอกับ i7K แล้วโดนน็อกไปก่อนครับเป็นเตอร์ครับโดนทางด้านของโอเดนเรสที่ดักอยู่ทางด้านโซนด้านบนแล้วนี่เดินถอยแล้วครับยิงแล้วไม่ติดใจเดินถอยไปเป็นเมมโมรี่เอ็กที่เดินมาแล้วจะเจอกับอาโรนอสแทนแล้วอาโรนอสได้ทางด้าน308มาแล้วมีเพื่อนค้ำอยู่ไกลๆตรงนี้ยังไงดีครับซ้ายขวาหน้าหลังลมก็แรงครับเครื่องบินก็มาอะไรกันเนี่ยวันนี้มีเสียงเพจด้วยเต็มไปหมดเลยครับวันนี้แล้วยิงใส่อาโรนอสโอ้ย ยิงใส่ทั้งคู่ครับ แล้วอุ้ย8บิตดูยินครับไหลจากที่สูงตกลงไปน็อกครับ เอเรครับพยายามที่จะทำให้เพื่อนอยู่แต่ตรงนี้ไม่ไหวจริงๆครับเป็นโอเดนนิสครับที่ได้น็อกตรงนี้ไปแล้วเก็บคิวทันทีเลยครับ นาสำลีที่ค้ำอยู่ไกลๆให้เพื่อนนี่ โอ้น่าเสียดายครับต้องจับรถออกเลยครับแต่ด้านหน้าเขาที่กำลังจะไปเนี่ยมีทางด้านของเฟสเอาเวรออยู่ครับนี่ฮะรออยู่แล้วครับ ไหวไหมครับนาสำลีเรียบร้อยครับม็อบออกไปอันดับที่16ครับโดนทางด้านของ i7K เก็บออกไปเป็นทีมแรกครับชันครับไวโซซีเรียครับขี่มาเจอกับทางด้านของไดโวฮะแล้วยิงไปตรงนี้รถระเบิดครับโอ้แล้วมันเป็นทุ่งโล่งๆด้วยเสียเปรียบมากๆเอ้าแล้วนี่มายังไงครับเลสโซนลงเฉยเลยไดโว พยายามจะปาระเบิดเข้าไปแล้วโดนไหมถือเป็น M4 ลุกขึ้นมาแล้วยิงกดใส่สโมกไปแล้วโดนด้วยครับหนุมานต้องปั๊มยาก่อนครับ โอ้ระเบิดไม่ถึงแต่กระสุนถึงครับตรงนี้ มีใครจะมาแจมไหมครับเดลต้าที่อยู่ทางด้านล่างเห็นหรือเปล่าฮะ อุ้ยแต่ระเบิดของเดลซี่ครับโอ้ให้ลูกเดียวเลยครับเก็บ2ครับ เกมมิ่งได้แชมป์ในเกมนี้จะเป็นหัวตารางในวันที่2ด้วยนะครับ แล้วเหลือกัน3ทีมชาร์ปเรียบร้อยครับไหลวงตายไปปาปาราซี่เดินมายิงอุ้ยเป็นทางด้านของเอสวีล่าครับเอาเอดับครับยิงน็อกลงไปครับแล้วหันกลับมาสวนเรียบร้อยครับน็อกลงไป1คน77ครับเหลือทางด้านของแรมเพจฮะ แรมเพจต้องเล่นครับ1-3ตรงนี้ยังไงแคปปี้โดนยิงสวนไปปาปาราซี่เก็บคิวก่อนครับ แล้วเป็นแคปปี้ไปเก็บคิวเอสวีล่ามา เหลือกัน3-1ได้ยินเสียงเปลี่ยนกระสุนเป็นกิติไปเอาคิวสุดท้ายไปได้ครับ9คิวของ Option eSport ครับเปิดแชมป์แรกของทัวร์นาเมนต์นี้ครับ